ฮานอด
ธานอสเหรอ
นะมาทุตับ ไอออนแมน
อืมสู้กับไอรอนแมน วันนี้ป๊าป๊าเตรียมไก่เผ็ดไว้ให้นะ spicy มากเลย ไปกินกันเร็ว เร็ว ไทก้ากำลังแอบดูใครอยู่นะ
ตัวหา
แอบดูเดอะฮักเหรอ วันนี้ป๊าเป็นกัปตันอเมริกาหล่อไหม โอ้หล่อป่ะ
ซีโร่
มีโล่ด้วย เดี๋ยวป๊าหยิบโล่ให้นะ ทุ่ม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 นี่พวกเราเป็นทีม Avenger
หมดของฉันนะ
ใช่ มือเหมือนธานอสเลย <laughs> ไปซิ่งกัน
กู
อืม โอ้โห
ให้ป๊าป๊าไป
ให้ป๊าป๊าต่อย ให้ป๊าป๊ายังไงนะ
ป๊าป๊าเป็นจับไปอเมริกา
อืม เนี่ยเต็มที่แล้วลูกเนี่ย ยิ่งกว่ากัปตันอเมริกาอีก ของจริง อ๋อ